เป็นคุณคุณจะทำยังไงครับ ถามนิดนึง ว่าถ้าหาก วันหนึ่งคืนหนึ่ง ที่คุณ เกิดตื่นขึ้นมาแล้วแฟนคุณไม่อยู่ ในตอนนั้น มีเพื่อนของแฟนมานอนที่บ้าน อ่าแล้วคุณก็ตื่นไป แล้วคุณไปเจอ แฟนของคุณกำลังนอนอยู่กับเพื่อนเขากำลังนวลเนียกันอย่างสะใจมันเลย คุณจะทำยังไง ในตอนนั้นผมคงเสียใจมากและผมคงทำอะไรไม่ได้ นอกจาก แกล้งทำเป็นไม่รู้ แล้วกลับไปนอน ที่เดิมเผื่อวันหนึ่ง เธออาจจะสำนึกผิดในสิ่งที่เธอทำหรือเธออาจจะละอายใจในสิ่งที่เธอทำ ไม่ทำซ้ำอีก เพราะตอนเพราะผมรักเธอมาก ผมเลยไม่สามารถทำร้ายเธอได้ มึงจะควายไปไหนวะ เขาทำกับมึงขนาดนั้นแล้ว กี่รอบแล้วที่มึงเจออย่างเงี้ย ฮะกี่รอบแล้ว หลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอ มึงจะรอให้เขาสำนึกผิดเหรอ ไม่สำนึกผิดหรอกเขาทำซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมึงก็เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วมึงยังยังทนอีกเหรอ โอ้โหมึงนี่แบบ อือหือพ่อพระเทวดาเหรอ ไม่ใช่ เป็นกูนะ กูจัดหนักเลยเลิกในตอนนั้นเลย ไม่ทนถึงตอนนี้เหมือนมึงหรอก แล้วสุดท้ายเป็นไง <laughs> แล้วพวกคุณจะเลือกทางไหนครับ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ เป็นคุณคุณจะทำยังไง ลองถามตัวเองดูสินะครับว่า ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ประมาณนี้ แล้วคุณจะทำยังไง เทพปีศาจ เทวดาหรือมารร้าย ต่างกันนิดเดียว ต่างกันแค่ชั่วขณะจิตหนึ่งเท่านั้นแหละ